ว่าหนูไม่เด็ดเคยเซ็ตหนูยังเคยได้กับหนูกี่ครั้งลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ
อารมณ์ทางเพศมันก็เรื่องปกติค่ะทุก
มันเป็นเรื่องปกติค่ะ
เป็นเรื่องปกติ คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ
การดูคลิปโป๊
ดูหนังโป๊ครับ
คุณคิดยังไงกับการเกิดอารมณ์ทางเพศ
ฉันชื่อนางสาวนันทิชาเกชีชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองเลขที่สิบแปดค่ะคำถามคือคิดยังไงกับการเกิดอารมณ์ทางเพศนะคะ การเกิดอารมณ์ทางเพศมันก็เรื่องปกติค่ะทุกคนสามารถมีอารมณ์ทางเพศได้ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็มันก็คือเรื่องปกติค่ะ ไม่มีอะไรแปลกไปค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายธีรพัฒน์จันทรเสนา ชั้นม .สี่ ทับสามเลขที่ หก คำถามคือ คุณคิดยังไงกับการเกิดอารมณ์ทางเพศ คิดว่าเป็นเรื่องปกติของวัยรุ่น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิทยาบัวลาอยู่ชั้นม .สี่ ทับห้าเลขที่สามสิบหกค่ะ คำถามที่ได้ก็คือ คุณคิดยังไงกับการเกิดอารมณ์ทางเพศ คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติค่ะ มันเป็นเรื่องของฮอร์โมนเพศของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกุสุมาศรีสมภานะคะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสามคำถามมีอยู่ว่าคุณคิดอย่างไรกับการเกิดอารมณ์ทางเพศใช่ไหมคะ ก็คือโดยส่วนตัวนะคะ ก็คือคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แล้วก็ทุกคนก็ต้องมีการเกิดอารมณ์ทางเพศทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือวันหน้ายังไงสุดท้ายคุณก็ต้องมีอารมณ์ทางเพศนะคะ แล้วมันก็แบบเป็นเรื่องทั่วไปค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าเกลียดนะคะ ก็คือทุกคนมีวิธีการแก้ปัญหาอยู่แล้ว แล้วก็การมีเพศสัมพันธ์ไม่ใช่เรื่องที่ผิดแปลกไปนะคะ คือเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่การมีเพศสัมพันธ์ที่ดีก็คือเราต้องสวมใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฐพรแสนทิพย์ อยู่ชั้นม .ห้าทับหกคำถามคือคิดยังไงกับการเกิดอารมณ์ทางเพศค่ะ คิดว่าการเกิดอารมณ์ทางเพศก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
อะไรทำให้คุณมีอารมณ์ทางเพศ
ชื่อเด็กชายสุพัฒน์ใจเขตอยู่ม .สองทับสิบครับ เลขที่สามสิบเอ็ดครับคำถามคืออะไรทำให้คุณมีอารมณ์ทางเพศดูหนังโป๊ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชิชนกศรีคีนาชั้นม .ห้าทับสี่คำถาม อะไรที่ทำให้คุณเกิดอารมณ์ทางเพศ การดูคลิปโป๊หรือรูปภาพที่มีการยั่วยุอารมณ์ทางเพศค่ะ
สวัสดีครับผมนายวัฒนการม .สี่ทับสามคำถามว่าอะไรทำให้คุณมีอารมณ์ทางเพศ ผมคิดว่าการดูสื่อโป๊ออนไลน์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกกรประพนานะคะ ชั้นม .ห้าทับสิบค่ะ และคำถามว่าอะไรทำให้คุณเกิดอารมณ์ทางเพศใช่ไหมคะ การดูหนังโป๊ค่ะ แล้วก็การอยู่กับผู้ชายสองต่อสองค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณจะแก้ไขปัญหาการเกิดอารมณ์ทางเพศได้อย่างไร
ชื่อเด็กหญิงพิมพ์สุภาอ่อนสมบัติชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับแปดเลขที่ยี่สิบแปดคำถามจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะ ไม่ให้เกิดอารมณ์ทางเพศเลยนะคะ คือเราต้องห้ามแต่งกายโป๊นะคะ ผู้หญิงนะคะ อย่าแต่งกายโป๊ถ้าเราไปไหนมาไหน ถ้าผู้ชายเห็นนะคะ เขาก็จะมองเราเขาจะมองเราแบบแบบมองตูดมองนมมองทุกอย่างนะคะ แล้วมันก็จะทำให้เขาเกิดอารมณ์ทางเพศมิฉะนั้นเราควรแต่งกายสุภาพเรียบร้อยนะคะ ไม่แต่งตัวโป๊ไม่แต่งตัวโชว์นะคะ ใส่แบบให้ว่ามันให้หุ้มมิดนะคะ ไม่ให้โป๊นะคะ แล้วก็ห้ามไปใกล้ผู้ชายหรืออย่าไปให้แบบผู้ชายมาใกล้เรานะคะ เพราะว่ามันจะทำให้แล้วถ้าอยู่สองต่อสองนะคะ จะทำให้เรานะแบบกับเขาอาจจะเกิดอารมณ์ทางเพศค่ะมิฉะนั้นคือควรหลีกเลี่ยงตรงนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงยานันทนิยากวดวงศาเลขที่ สิบแปด นักเรียนชั้นม .สามทับสองคำถามก็คือจะแก้ไขปัญหาได้อย่างไรนะคะ ก็คือเราก็หากิจกรรมแบบกิจกรรมคลายเครียดกิจกรรมที่สามารถทำให้เรามีความสุขสนุกสนานได้ค่ะ ที่ทำให้เราแบบมีความสนุกสนานเพลิดเพลินอะไรอย่างนี้แก้เครียดได้อะค่ะทำให้เราไม่หมกมุ่นเรื่องเพศจนเกินไปนะคะ เช่น การฟังเพลง การเล่นเกม การทำกิจกรรมต่างๆ กับเพื่อนนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูวพัฒน์ บริกุล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสิบเอ็ดเลขที่สิบสามคำถามที่ได้คือคุณจะแก้ไขปัญหาทางเพศอย่างไร หนึ่งหยุดอ่าน สองหยุดฟัง สามหยุดดูสิ่งที่ทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจันจิราละครศรี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งจากคำถาม คุณจะแก้ไขปัญหาอารมณ์ทางเพศอย่างไร อารมณ์ทางเพศนะคะ สามารถแก้ไขได้หลายวิธีมากเลยค่ะ หนึ่ง. การหากิจกรรมอย่างอื่นทำ การออกกำลังกาย การเล่นเกม สอง. การช่วยตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวพิญญาณไปนะคะชื่อเล่นชื่อชมพู่ค่ะอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับห้านะคะอ่าควบคุมจิตใจให้สงบไม่คิดถึงเรื่องเพศรวมถึงจินตนาการเกี่ยวกับเพศก็คือการดูหนังตลกหรือการ์ตูนเรื่องต่างๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนัชลาสีทองนะคะ อยู่ชั้นม .สาม ทับสี่เลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะคำถามก็คือ คุณสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างไร เรานะคะสามารถหากิจกรรมต่างๆ มาทำได้นะคะ เช่นการเล่นเกม การเล่นกีฬาล้วนแล้วแต่ช่วยทำให้เรานั้นนะคะลดอารมณ์ทางเพศได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สมาชิกภายในกลุ่ม
ยังกุนเคียรังปงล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 ัง